โพสต์นี้เป็นโพสต์ที่มาดามนะคะมาเตือนสำหรับใครที่จะเดินทางเข้าที่ประเทศเกาหลีให้รู้เลยว่าตอนนี้ตม.นะคะโหดเข้มนะคะแล้วก็ตรวจแล้วก็เช็คสุ่มเช็คแบบหนักมากนะคะตั้งแต่ปี 2025 เป็นต้นมานะคะจริงๆแล้วอ่ะการสุ่มเช็คเนี่ยมันมีมาตลอดนะคะแต่ว่าปีนี้นะคะก็คือดุเดือดขึ้นนะอ่ะโพสต์ที่มาดามโพสต์พูดถึงก็คือเข้ามาเยี่ยมสามีเกาหลีหรือนะคะสามีไทยที่มีวีซ่า E9 E7 นะคะคือสามีเกาหลีหรือสามีไทยก็ตามที่เขามีวีซ่า E9 E7 แล้วภรรยาไม่อยู่ห้องมีตม.บางเขตสุ่มเช็คตามที่พักนะคะการสุ่มก็คือการไปเคาะประตูห้องเลยค่ะคือนะคะเขาจะไปเคาะประตูห้องตามที่คุณลง KETA มาคนที่จะบินได้เนี่ยคุณต้องไปลง KETA มาก่อนนะคะพอเดินทางเข้ามาที่ประเทศเกาหลีเขาก็จะบันทึกตามประวัติข้อมูลของคุณนะคะบางเขตตม.นะคะมาดามใช้คำว่าบางเขตเพราะนะคะไม่ใช่ทุกเขตนะเขตไหนที่ไม่สุ่มเช็คก็ถือว่าโชคดีนะคะแต่มันเริ่มมีหลายๆเขตนะคะที่น้องๆทักมาปรึกษาว่า หนูนะคะไม่อยู่ห้องจริงค่ะหนูไม่อยู่ห้องเพราะหนูออกไปนะคะอะไรก็ว่าไปนะคะผลปรากฏว่าตม.เนี่ยมาสุ่มเช็คถึง2วันแล้วถ้าหนูไม่อยู่อีกและถ้าเกิดว่าตม.มาอีกอ่ะมันจะมีผลกระทบถึงสามีผู้ถือวีซ่า E9 ไหมหรือจะมีผลถึงผู้เป็นสามีเกาหลีไหมนะคะมาดามก็เตือนเลยค่ะว่ามีผลกระทบแน่นอนนะคะเพราะเคยมีเคสแบบนี้มาสุ่มนะคะคือเขาไม่ได้มาแค่ครั้งเดียวอ่ะเข้ามาถึง2รอบในเวลาเดียวกันนะคะเขาก็เห็นแล้วว่าอ้าวไม่อยู่ห้องคนที่มาเยี่ยมเนี่ยมันจะต้องอยู่ห้องสิมันไม่ใช่คุณไม่อยู่ห้องแบบทั้งวันเหมือนคนแอบไปทำงานนะคะแล้วคุณก็จะกลับมาในช่วงเวลากลางคืนอย่างเงี้ยเขาก็ไปสุ่มเช็คนะคะจริงๆแล้วตม.ไม่ใช่ไปแค่วันเดียวนะคะเขาไปสุ่มเช็คว่าอยู่ไหมมารอบนี้ก็ไม่อยู่มารอบ3ก็ไม่อยู่นะคะอ่ะผลปรากฏว่าเขาก็ต้องมั่นใจแล้วค่ะว่าคุณเข้ามาด้วยตัว KETA แต่ว่าคุณไปแอบทำงานหรือรับจ้างอาร์ไบต์ต่างๆนะคะดังนั้นในยุคนี้มาดามเตือนก่อนนะว่าถ้าเกิดใครที่นะคะใช้วีซ่าแบบผิดประเภทนะเข้ามาด้วยตัว KETA หรือ C3 แล้วไปแอบทำงานนะคะมันมีผลเสียถึงผู้เชิญนะคะผู้มีตัววีซ่า E9 E7 และสามีเกาหลีนะคะเช่นถ้าน้อง ถูกจับนะคะแน่นอนค่ะเขาจะถือว่า ผู้มีวีซ่า E9 E7 เนี่ยให้ความร่วมมือในการที่ ส่งเสริมนะคะให้มีผู้มากระทำผิดกฎหมายถ้าเกิดน้องถูกจับปุ๊บนะคะสามีนะคะผู้มีวีซ่า E9 E7 เนี่ยอาจจะถูกปรับด้วยนะคะแล้วก็จะโดนขึ้นแบ็คลิสต์นะไม่สามารถที่จะต่อวีซ่าให้ได้นะคะอันนี้คือผลเสียนะคะหรือนะคะแล้วแต่ตม.อันนี้มาดามก็ตอบไม่ได้จริงๆนะคะว่ามันจะถูกปรับทุกเคสไหมนะคะบางเคสอาจไม่ถูกปรับแต่มันจะโดนขึ้นแบ็คลิสต์แล้วค่ะสามีจะไม่สามารถที่จะต่อวีซ่าได้นะคะหรือแม้กระทั่งการยื่นวีซ่าของน้องอ่ะมันอาจจะทำให้ผ่านยากขึ้นเช่นคนที่เข้ามาด้วยตัว C3 นะคะแล้วก็ไปแอบทำงานนะคะแล้วถ้าเกิดว่าเราจะยื่นวีซ่าแต่งงาน F6 อ่ะในอนาคตอ่ะเราก็เหมือนกับคนที่เข้ามาแล้วทำผิดกฎหมายไปแอบทำงานมันก็มีประวัติถูกจับนะคะอ่ะเราก็ต้องดูว่าสถานทูตเนี่ยจะให้โอกาสไหมจะผ่านครั้งแรกไหมหรือว่าจะผ่านในครั้งต่อๆไปนะคะดังนั้นให้ระมัดระวังกันด้วยนะเพราะว่า การเข้ามาเยี่ยมมาเที่ยวนะคะด้วยตัว KETA หรือ C3 ห้ามทำงานทุกประเภทนะคะมีตม.มาสุ่มเช็คแต่ถ้าใครวันนี้บอกว่าหนูจะไปซื้อของอยู่ซูเปอร์หนูจะไป CU ไม่ได้เลยเหรอ <laughs> มาดามตอบนะคะว่าถ้าน้องมั่นใจว่าไม่ได้ทำอะไรที่มันผิดกฎหมายน้องอยู่ห้อง นะคะการที่น้องออกไปข้างนอกเนี่ยมันแค่บางวันเท่านั้นนะคะเราจะไม่โชคร้ายขนาดนั้นค่ะมาดามเชื่อนะคะคือถ้าเกิดว่าคนที่มันไม่ได้มีความผิดใดๆก็คือแจ้งได้เลยว่าตอนนี้ดิฉันอยู่ CU นะคะหรือตอนนี้ดิฉันไปซูเปอร์ เดี๋ยวดิฉันจะกลับมานะคะในวันเวลาเท่านั้นเท่านี้อีก15นาทีอีก20นาทีนะคะก็ต้องแจ้งกับเจ้าหน้าที่ตม.เลยเพราะว่านะคะตม.เขาจะโทรหาสามีหรือจะโทรหาผู้มีวีซ่า E9 E7 นั่นแหละถ้าเกิดว่าคุณอยู่บริเวณนั้นคุณก็ให้สามีแจ้งกับเจ้าหน้าที่ไปบอกว่าสักครู่ครับภรรยาของผมไปซื้อของอยู่ซูเปอร์เดี๋ยวกลับมาภายใน20นาทีนะคะคือมันมีเหตุผลหลากหลายได้มากเลยนะถ้าเราไม่ได้ทำผิดจริงนะคะไม่ต้องกลัวค่ะการสุ่มเช็คไม่ได้ไปวันเดียวนะคะคือเขาจะไปจนกระทั่งเขามั่นใจแล้วว่าเวลาเดิมนะคะเช็คกี่วันก็ไม่เจอนะคะเขาถึงต้องนะคะสงสัยนะคะและสันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่าเข้ามาทำงานแบบแอบทำงานแบบใช้วีซ่าผิดประเภทนะคะโพสต์นี้นะคะทำคลิปขึ้นมาก็เพื่อเตือนกับน้องๆว่ามันเสี่ยงถ้าเกิดอะไรขึ้นมามันจะไม่คุ้มนะคะกับสามีผู้มีวีซ่า E9 E7 นะคะหรือแม้กระทั่งตัวน้องเองเพราะถ้าเกิดว่าในอนาคตนะคะเราอาจจะถูกเตือนจากตม.มันจะถูกบันทึกแล้วว่าบุคคลคนนี้ เข้ามาด้วยตัว KETA แต่มาเช็คกี่รอบก็ไม่เจอ มันจะทำให้น้องเกิดประวัติเสียนะคะ เวลาที่น้องจะเดินทางเช่นน้องบอกว่ารอบนี้ไม่ได้อยู่ผิดกฎหมาย แต่นะคะผลเสียคือรอบต่อไปที่น้องเดินทางกลับที่ประเทศไทย แล้วน้องจะบินกลับเข้ามาเนี่ยเขาเห็นบันทึกประวัติแล้วนะคะตม.ก็ลงบันทึกแล้ว มาตรวจเช็ค2วัน3วันไม่อยู่ บุคคลคนนี้เสี่ยงที่จะเข้ามาทำผิดกฎหมาย อาจจะเข้ามาแอบทำงาน ดังนั้นต้องระมัดระวังกันนะคะ เพราะยุคนี้ตม.มีการตรวจเช็คและก็สุ่มเช็คค่ะ อันนี้นะคะเป็นสิ่งที่มาดามเตือนเนาะ ดังนั้นใช้วีซ่าให้ถูกประเภทกันนะคะ ใครที่มีสามีเป็นคนเกาหลีก็แนะนำค่ะ ให้ยื่นวีซ่าแต่งงาน F6 เลยนะคะ ดีที่สุดค่ะ ทำงานได้เข้าออกกี่รอบก็ได้นะคะ ส่วนใครที่มาเยี่ยมสามี E9 E7 ก็ไม่ควรอยู่เกินนะคะ 7-14 วัน แล้วก็ต้องเดินทางกลับเนาะ แล้วก็ใน 1 ปีไม่ควรจะบินบ่อยค่ะ เอาเป็นว่าถ้าโดยทั่วไปนะ ตม.ไม่อยากให้บิน 1 ปีไม่ควรจะเกิน 2 ครั้ง เต็มที่ไม่เกิน 3 ครั้งนะคะ เพราะไม่งั้นมันก็จะมีเหตุผลแล้วก็จะเสี่ยงติดตม.อีกเนาะนะ ใครที่อยากลง KETA นะคะ คนที่จะมาเยี่ยมเนี่ยต้องลง KETA ผ่านก่อนนะ แล้วก็มาลุ้นเอาที่หน้าด่านตม.นะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามีใบสมรสเนี่ยโอกาสการผ่านก็สูงอยู่แล้วนะคะสำหรับมีใบสมรสกับผู้มีวีซ่า E9 E7 หรือสามีเกาหลี แต่ต้องไปลง KETA ก่อน ถ้า KETA ผ่านก็บินเข้ามาได้เลยค่ะ แล้วก็เตรียมพวกใบสมรสเข้ามานะคะ การผ่านตม.จะอยู่ที่ดุลพินิจของตม.อีกครั้งนะคะ ส่วนเอกสารในการอัปเดต KETA ต้องอัปเดตทุกครั้งก่อนบินนะคะ ใครลง KETA ไม่เป็นนะคะ อยากอัปเดต KETA หรือใครอยากยื่นวีซ่าแต่งงาน F6 นะคะ มีหลายแพ็กเกจ มีแพ็กเกจ VIP อยากได้แพ็กเกจแบบประหยัดนะคะ มาดามมีหลายแพ็กเกจมาก ทำแค่เอกสารก็ได้ค่ะใครสนใจงานวีซ่างาน KETA ก็ทักมาที่ contact หน้าโปรไฟล์ของมาดามได้เลยค่ะ